สวัสดีค่ะข้าวปุ้นข้าวปั้นแฟมิลี่นะคะ วันนี้
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ครับ ครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
ครับก่อนเร็ว
วันนี้ข้าวปุ้นข้าวปั้นมาช่วยคุณย่าปลูกมันนะคะ
เขาสิหัวขวนได้บัด
อ่า
ดูดูปู่ดูปู่ไถ
นี่นะคะ คุณปู่ก็จะทำรังจะไถนะคะ
ไปก็ไปก็ไปไทยให้ให้ปูไป
นี่ค่ะ คุณปู่ก็จะทำรังไถไล่อยู่นะคะนี่นะคะปลูกมัน
อืมเหรอเขามา
นี่นะคะ
อ่าปูเสร็จแล้วเนี่ยปู
น่ามาเลยนะ
อุ้ยเขาคุณทำเก่งจังเลยทำคุณทำได้แล้วเนี่ยเสียบเสียบแล้วกลัว
ข้างไว้จะรออยู่ เก็บประเด็น
นี่นะคะ แล้วก็ข้าว
แต่บ้านเสียบ
หัว
ปุ้นก็มาปลูกมันนะคะเดี๋ยวให้คุณย่าสอน
โชว์ บ้านเสียบ
คุณย่าสอนวิธีหน่อยว่าเวลาจะเสียบเสียบยังไงคะ
เนี่ยเข้าบ้านมาย่าจะบอกให้มา
อ่าให้ย่าให้ย่าสอน
นี่ปั้นผักดังนี้นะครับเอาแล้วแล้วก็มาใส่ลงในดินนะครับกะระยะด้วยนะครับอึ๊บเรียบร้อย
อ่าไป อ่า เออเออ
เรียบร้อยแล้วครับ
เออ
ระหว่างระยะห่างละระยะห่างเท่าไหร่คะเมตรหนึ่งเหรอ
แล้วปลูกอันใหม่ ประมาณแปดสิบเจ็ดสิบแปด
ระวังค่ะระวัง
แปดสิบอ๋อ
สิบ
แล้วมันเนี่ย ไม่จำเป็นต้องต้องตัดเฉียงใช่ไหมคะ ตัดตรงอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ตัดเสียงขาได้ ตัดตรงขาได้เบิด
อ๋อลำหนึ่งก็ประมาณยี่สิบเซนได้ไหมคะ
มัน ไหน
กาเอาเลยนี่
ใช่
ได้
บ่หอดดอก
ยี่สิบเซนนั่นแหละ ประมาณนั้นแหละค่ะ
ประมาณ ยี่ห้าประมาณยี่ห้ายี่สิบยี่ห้านะคะ
เอาดึงของย่าออกมาแล้วมาเอาปั้นเอาไปอันเดียวนี้เสียบไว้ก่อนนี้ไว้ให้ย่า
นี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะปลูกอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องปลูกลงลึกมากนะคะ แล้วก็ระหว่างที่ปลูกคุณคุณปลูกเขาก็จะไถเป็นแบบเป็นร่องเป็นร่องไปนะคะ เราก็จะปลูกไป เอ๊ะทำไมอ๋อขอบคุณก็จะมาเอามันนะคะ
อ่า
แบบนี้นะคะโอ้ปุ้นสนุกไหมคะ
นี่พูดเอานี้สนุกค่ะ
ปุ้นสนุกไหมคะ
อ่ะ
ปุ้นบอกว่า คุณป้าเมื่อจะถ่ายคุณป้าไม่ยอมปลูกช่วยเลย
ไป ไปเลยลูกไป
มาเร็ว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 
ไปต่อนี่ไปเสียบนี่อ่าเสียบเลย
เสียบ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  โอ้โห เก่งจังเลยค่ะ
เอามาเสียบยังไม่ตกได้ลูกเอาใหม่
มันต้องเอาตอขึ้นด้วยเนาะน้องสน
ใช่ค่ะเราต้องเอาตาม
อ่าเอาตามันขึ้นมีตาอย่างนี้นะคะ อันนี้ อันอันนี้เป็นยอดมันนะคะ เป็นยอดมันมันก็เราเราก็ต้องเอาขึ้นอย่างนี้นะคะ ป้ากำลังดูซิแล้วก็เสียบลงอย่างนี้นะคะ โอ้แป๊บเดียวค่ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือก็เสร็จแล้วนะคะ โชคดีที่มาถึงตรงนี้แดดมันไม่มาแดดแดดมันไม่เยอะค่ะ นี่มันกำลังจะมืดฟ้ามาแล้วนะคะ มืดฟ้ามัวดินมาแล้วค่ะ
เข้ามาอีกไหมลูก
ค่ะโอ้ห่างกันไปไหมเนี่ย
ไปเสียบ
ไม่ห่างนะ เราก็เอาตามแนวเดิมของเรานะคะอืมสนุกจังเลยข้าวปุ้นสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ มาเอาเอาจุกไว้ให้มา มันจะตก
จุกเอาออกเถอะ
มาเอาไว้ให้มา
จุกเอาออกเถอะ
ฝากฝากเอาไว้มา
อ่าเอาปุ่นเสียบ เออ เสียบนี่พอดีแล้วเอานี่
อ้าว อันนี้มีมีปุ๋ยด้วยเหรอคะแม่
คุณสิใจมาใหญ่ไว้ก่อนแล้ว
อ๋อ เอา เอามาโรยไว้ตรงพื้นน่ะเหรอคะ อ๋อ เพราะว่ามันมีปุ๋ยขึ้นมา นี่
เอาพูดนะ ไปเดินตามย่าไปลูก
จังไดยังเขาขอเขามาถ่ายคลิปอีกเทื่อนึงหนึ่งปีผ่านไป
อ๋อ หนึ่งปีผ่านไปนะคะ
ต้องต้องเอาเก็บคลิปนี้ไว้ก่อน
ไปลูก
ไปเดินไปไปเดินไปเลย
หนึ่งปีผ่านไป
ก็ลงได้แต่ว่า
เดินหน้าลูกล้มได้ไม่เป็นไรเพื่อนเราก็ล้างแค่นั้นเองค่ะ
ต่อจากคลิปนั้น ต่อจาก
อีอีที่ไหนจำไว้ เดี๋ยวค่อยจำไว้เอา
กลับไปถ่ายเอาคลิปอันหมองบ้านเขาคนหมดได้พูด
เออ ใช่ ถึงปีผ่านไป
เขารู้ตอนนี้แหละ
คุณรู้ตอนมีเสียง มีเสียงในคลิปอาลง
ข้าวปั้นอะเดี๋ยวเราไปช่วย
อาลงก่อน
ขอบคุณนะ
ไปเดินค่ะเดิน
เราไปช่วยมาเร็วมาเร็ว
ลูกมาเอาเกียบมาไว้กับแม่มา
อืมอืม
มาเร็ว
คุณนะ
เอ้า คุณย่าเข้าทางโน้นเหรอ
แมน
รถเข้าทางโน้นอืม
เขาได้อยู่ แต่ว่าเขาคารถ
มามามาเราให้พี่ตั้ง
อะแล้วจะออกยังไงล่ะทีนี้นะรถ
อ่ะเสียบ
อ๋อ รถแมคโคร
อ่ะ เสียบเสียบครับ
โอ้
คุณลุงอยู่ข้างหน้านะคะ คุณลุงกับคุณพ่ออยู่ข้างหน้า เสร็จเร็วแน่นอนเลย
สนใจแต่รถไถสนใจรถไถ
เสร็จเร็วแน่นอนเลย
อ่าปู่มาแล้วปู่มาแล้ว
อันนี้ได้กี่ไร่แล้วคะเนี่ย
ยังไม่ถึงไร่เลย ดูยังไงก็ยังไม่ถึงไร่
หอดไรกับแม่ว่า
ยังไม่ถึงหรอกอย่าอย่าตัวหนูเลยว่าไร่ยังไงก็ไม่ถึงไร่
อืมนี่ค่ะ
ก็สิเป็นไรเหรอล่ะแล้วท่านหอดดอก
แม่บอกว่าแม่เพียงสามไร่เอาเสียบยังลูกเอาเสียบเสียบเสียบ
ไม่เป็นหยังมันได้สองฟังแล้วเศร้า
ไหนเนี่ยเศร้าอีกแล้วแม่เปลืองน้ำมันได้นี่แม่
นี่
ไม่ใจ
มันอันนั้น
เป็นยังไงสู้ว่าบ่นี่
โอ้
เออไป
วินานั้นมันขึ้นนั่นล่ะ
แม่ก็เศร้าเมื่อย
มันระบบหายใจบ่
อย่าไปหา อย่าไปหาหอม
อย่าหักโหมค่ะพ่อ
นั่นล่ะคัน คันเฮาบ่เซามันก็มันก็มันก็ช็อต
แต่ก็รู้ว่าสิสอด
ว้ายมันมันก็แน่นขึ้นแน่นขึ้นตัวเนาะ
ไหนได้กินไรเพราะว่ากดกระดานคืน
แต่อย่าให้พ่อทำงานหนักมากเวลานอน
ไม่มีใครให้พ่อทำงานหนักเลย
เจ็บแน่นๆแล้ว
เสียบเนียนๆพี่เมียว
เย็นแน่นนะพูดนะ
ถ้าฝนตกมันมามัน
พ่อเขาก็เสียบสุดที่เขาเสียบได้แหละ
เจ็บบังกันนะ
เอาเนี้ยมาตอกลงมา
เนี่ยมันทีหลายเย่มันทีหลาย
อันนี้ที่เสียบตามแม่ใหญ่
ว้ายดูมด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 
เออเออถ้ามันละ
พี่เหมียว
ฮะ
ลำเอียงบ่อย่าเห็นมันทีไหลหนูบอกเสียบตามแม่ใหญ่ เออสมันละลำเอียงบ่เจ้าว่าอันนั้นปั้นเขาปั้นเขาปั้น ปั้นเสียบตาลงนะปั้นเลย
บ้านเสียบตาลงตีตาขึ้นตาลงเป็นยังไงวะ
นี่ไง นี่นี่ตาขึ้น
เอาก็เสียบตามมันแตกออกไหม
เมียน
อ่า
ถ้ามันแตกขึ้นข้างบนก็คือตาขึ้น
อ่า อ่าแมน
อยู่
แม่มันแตกนะแม่
ป้าดูก่อน
อ้าเมียวกระเสียมสิแม่
นี่นะคะ ตาขึ้นยังไงก็คืออย่างนี้นะคะ อันนี้ขึ้น
โอ้ยขี้ดินเข้า
แล้วเสียบไว้ข้างบนนะคะ ทุกคน แบบนี้นะคะ
ก็เท่านั้นอยู่กัน
ปลูกไปแล้วปลูกไปแล้ว
จริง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  แล้วจะปลูกปลูกปลูกถึงไหนคะนี่พ่อ ถึงโน่นเลยนะคะ
ชุดคนแล้ว
สุดโน่นเลย
เออ
สุดโน่นเลย มันเราจะพอไหมคะ
มันแห้งก็เจจ้างเขาไถให้คนละปลูกตำป้าคนน่ะ
นี่ค่ะ
คนมันเขาก็มีอยู่เนาะอยู่ให้
พ่อมาไข่จากมือนี่
ไถสามมือ
สามมือ
มันไม่ได้ไถมันเด้อมันฝนตก
มันแดด
อ่า อันนี้เก็บนะคะ อันนี้มันถี่ไปป้าเก็บให้นะคะ
ก็ได้หลายอยู่มือนึงมันฝนตกเชื่อง
อ้าว
ไปบ่ได้
อ้าวอืม
รถไถรถไถไปเสียบต่อ อ่ะถือไหมอ่ะ
ข้าวปุ้น
มันเดินเดินยากใช่ไหมลูกมันต้องถอดรองเท้ามาว่ะถอดไหม
ถอดรองเท้าดีกว่า ให้สัมผัสดินไปเลย
เท้าเดินไหมลูก
มาเดี๋ยวป้าเอาเอารองเท้าไปเก็บให้
มันจะได้เดินง่ายๆเอามามันพอเหยียบพี่ปุ้ย
เอาเหรอ
พอเหยียบดินร้านสาวหนูพอเหยียบดินค่ะเอาไม่ถอดไม่ถอดมา
บอกว่าเวลาออกนอกบ้านต้องใส่รองเท้านี่ไง
แต่พอเวลาออกนอกบ้านแรงกินเลยเท้าก็ไม่ใส่
ไม่ยอมเลย
คอนเทนต์แม่ลูกอ่อนปลูกมันมึงดูสิ คอนเทนต์แม่ลูกอ่อนปลูกมัน
เสื้อแดงทั้งคู่เลย
เงิน พี่เมียวเงินก็ต้องหา
วันอาทิตย์ วันอาทิตย์สีแดง
ลูกก็ต้องเลี้ยง
ลูกก็ต้องเลี้ยง
เงินก็ต้องหา
เออ
ลูกก็ต้องเลี้ยงเป็นไงล่ะ
เออ อ่าแม่นแล้ว
โอเคค่ะป้านสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปข้าวปุ้นข้าวปั้นมาช่วยคุณปู่คุณย่าปลูกมันนะคะ
อ้าวมันหมด เย่เย่
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายข้าวปุ้นบ๊ายบาย เงียบกริบข้าวปุ้นเงียบกริบ
แม่หมดแล้ว